ไอ้เหี้ยกูอายไว้โจ๊ก
รถก็ไปข้างไหน
กูไม่กล้าลงจากรถ
เหินออกมาเหินออกมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูเขินโอ้โหแล้วประตูไม่มีเลยสองข้าง
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เอ้ย
พอจากโรงพยาบาลผมไม่ได้ยินเลย
ใช่
อันนี้มันขายเท่าไหร่
อิตาลีอ่ะ คันไม่เท่าไหร่แล้วมั้งมันเยอะแล้ววะ
แพงนะ
ใช่เหรอ
เออแพง เนี่ยเกาะอยู่ตรงนั้นแหละ มัน เลทไม่ลงเลยอิตาลีอ่ะ มันเยอะใช่จริงมันเยอะแต่ว่ารถมันดี
สายฟ้าใจนะ
มันไม่ได้เหมือน
เลนจี้ตัวแต่แซงไม่ได้
ก็ลุ้นตรงเนี้ยผ่านตรงนี้ไหมถ้าไม่ผ่านพังแน่นอน
เฮ้ย
อะไรโจ๊ก
เมื่อกี้มันเกือบลง
รถพี่แดงก็ยิงขาด
เหยียบเหยียบเหยียบให้สุดอย่าหยุด ถ้าหยุดล่วงแน่
เข้าโค้งมันเข้าป้อม
รถพี่แดงมันก็เข้าโค้งเหมือนที20อ่ะ
ที20แม่งเปาะเกิน พอสแม่งโคตร โคตรแบบโคตรถึก พี่บอกเลย ถึกสัสๆเลยอ่ะ
พอสไหนอะพอสพี่สายฟ้า
เออ
แต่ว่า
พอสสายฟ้าโคตรถึกถ้าใส่เกาะถึกโอ้โห พี่เห็นมาแล้ว พี่เห็นมาแล้ว ถึกสัสๆเลย โอ้โห
หน้าโรงพยาบาลทะเลทรายไม่ปล่อยโคตรมันเลย
รถมันเข้าไปข้างใน
เอ้า
ไอ้เหี้ยกูอายไว้โจ๊ก
รถก็ไปข้างใน
กูไม่กล้าลงจากรถ
เหินออกมาเหินออกมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยกูเขินโอ้โหแล้วประตูไม่มีเลยสองข้าง
ทำอะไรกันอยู่อ่ะทำอะไรกันอยู่
ใส่หน้ากากแป๊บ
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ตู้
พี่ถอดเสื้อเลย
แบง
ทำอะไรกันอยู่อ่ะทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เฮ้ยแม่งบึ๊บก็ไปอยู่ข้างหน้าเลย
ทำอะไรกันอยู่อ่ะฮัลโหลทำอะไรกันอยู่อ่ะฮัลโหล
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาตู้
กันอยู่อ่ะที่ตัว
เป็นคนน่าอายอ่ะพี่
ของมาเก็บ
เชี่ยมีคันเดียวตรงเนี้ย
ออกมาออกมาตาม
แล้วออกยังไงก่อน
เอ๊ะรู้สึกว่าสูตรส้มจะมีสมาชิกเข้าใหม่เยอะอยู่นะ
คนน่าอายอ่ะพี่ทำอะไรวะ
ไปหามาจากไหนอ่ะ
แต่เอ็งรีบโดดทำไมไอ้โจ๊ก
อ๋อ
พี่บอกว่าอย่าเพิ่งลง ไม่ทันแล้วพี่พูดคำว่าอย่าเพิ่งตัวเองโดดลงไปแล้ว
ก็นี่ไงพวกผม
เฮ้ยหลอนชุด
แล้วกูจะโดดลงก็โดดไม่ทันไอ้เหี้ยแม่งกำลังจะโดดปุ๊บแม่งมาอยู่นี่นะ
ลงนี่ลง
ไอ้นายมาไงเนี่ยเอารถเราไปจอดข้างนอก
อ๋ออะไรครับพี่
นายเอารถไปจอดข้างนอก
ไม่รู้ว่าครับพี่อยู่ดีมันก็เข้ามาอย่างเงี้ย
ของพี่ลัมโบอ่ะ
อีกอย่างจอด
อยู่ดีเข้ามา
โรงพยาบาลทะเลทรายตีกันอย่างมันเลย
ของพี่ลัมโบอ่ะแค่เส้นกั้นอ่ะ
งงเลย
กูเห็นแล้วแม่งบึ๊บเอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรอายแล้วโผล่มาตอนแบบเขาวิ่งขนของกันอยู่แล้วกูก็โผล่ตรงกลางคนเดียวอะ
พี่รถคว่ำมา
ผมว่าลัมโบแค่เส้นกั้นโคตรสวย
โคตรอายเหี้ยโคตรทุเรศอะ
เฮ้ยมันมีคน
พี่ทำอะไรของพี่วะ
มันเหินไม่ได้ตรงเนี้ยมันต้องเหินฝั่งนู้นอย่างเดียว
เดี๋ยว
เฮ้ย
พี่ไม่เป็นงานไม่เป็นงาน
เชี่ยยัดแค่
เดี๋ยวออกไปได้ปะ ไปเก็บ
ออกไปได้ก็ดีเหี้ยแต่เมื่อกี้มึงน่านั่งมากับกูนะไม่น่าทิ้งกูนะ
ใช่
ตอนแรกคิดว่ามากับโจแต่ไอ้โจวิ่งตามหลัง
ตอนแรกคิดว่าโจในนี่จะบอกว่าอย่าเพิ่งโดดไอ้เหี้ยพูดว่าอย่าปุ๊บมันโดดไปแล้ว
เขาประกาศในทวิต
พอรถตกปุ๊บผมไม่ได้ยินเสียงพี่แฟงแล้ว
งง
ผมลงไปแล้วอะ
เขาไปไหนวะทำไม
ที่ขับมาเห็นแต่วับเอาเหี้ยโผล่ข้างในเลย
คันเดียวในประเทศเอง
แล้วโผล่มาแบบนั่ง
วิธีเข้าเลเบลแบบ
ตอนประมาณตี 2อะ
พี่แฟง
ฮะ
เห็นตรงรั้ว
โอ้โห โจ๊กเดี๋ยวค่อยกลับมาทำไกล
เดี๋ยวนะ
เออพี่หลังก็ทำให้มันเสร็จสิ
เอาเรื่องอะ
ใครเนี่ยใครป้า
ทำก็ทำให้มันเสร็จ
ใช่เหรอ ได้เดี๋ยวรอ ไม่ได้ทำงานนาน
ไปจริงวะน่ะ
เสร็จแล้วเหรอเดี๋ยวจะเข้ามาช่วยฟาร์ม
เสร็จแล้วจ้ะ ที่ฟ้ามันจะเต็มตัวแล้ว หลอก
อะไรหลอกหลอนเนี่ย
ฮะ
อะไรหลอกหลอน
เปล่าไอ้พวกแมงวันแมงวี บินตาม กูซาบีบคอยใบ
มันไปอ่ะ
จะไปยุ่งกับกูอีก ทำไมวะเนี่ยกูไม่เข้าใจวะ นี่ขนาดกูมาทำปินโตนะเนี่ย
มันรู้จักไอ้ใบไหม
มึงถามอะไรของมึงเนี่ยโจ๊กโอ๊ยโอ๊ย
มันเป็นไรเปล่า ขึ้นมา
ตกจากรถได้ไงอ่ะ
แม่ ครับ ได้ เจอแมงวันแมงวี่ตอมกวนไปหน่อย ถึงจะคิด
สัตว์จบกวนตีน
อ๋อค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้มีแฟนหรือยัง
ไม่มีแฟนค่ะ
มีคนคุยหรือยัง
น้องยังเด็ก
หนูเพิ่งอายุ15เองค่ะ
โอ้มีป๊าป๊าหรือยัง
มีป๊าป๊าแล้ว
โอเค ดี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 แล้วดีแล้วดีแล้ว
ป๊าหนูเป็นตำรวจด้วยค่ะ
โอเคดีดีเยี่ยมเยี่ยม
ป๊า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 มีมาม่ายัง
มีแล้วค่ะ
มาม่าสวยไหม
มาม่าน่ารักค่ะ
ใช่เหรอ
มาม่าญาติเยอะด้วยแต่ว่าญาติอยู่ที่วัด
อ๋อ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อะไรอ่ะป๊าป๊าเป็นไร
อ้าวไม่เป็นไรดีแล้วเขามีครอบครัวที่ดีก็ดีแล้ว
แต่ว่าป๊าป๊าบุญธรรมมีได้นะคะ
ทำอะไรคะ
ป๊าป๊าบุญธรรมไง
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาเลี้ยงตัวเองยังไม่ได้เลย
ป๊าหนูเลยอ่ะแล้วก็มาท้าให้ความหวังแล้วก็ไม่
เอาตายห่าแล้วกู
โอ้ ป๊า
เอาเวรละกู
ไอ้ทำเด็ก
พี่ไม่ได้ทำป๊าป๊าทำ
ตายห่าแล้ว
ป๊า
ไอ้ทำเด็ก
ป๊าทำเด็กร้องไห้ น้อง
ใส่ไม่ดี
ร้องไห้เลย
เอา
พี่แฟง
เป็นไรเนี่ย อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ร้องไห้เลยน่ะ
เออป๊า
ไม่เอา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 
อย่านะป๊ารู้นะจะทำอะไร
ทำไรเขายังเด็กอยู่เลย
ไม่ต้องเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นะนะ
ใจเย็นใจเย็น
น่ะเขาร้องไห้เนี่ย
อึบอึบ อึบ
อึบอึบ
อึบหนึ่งสองอึบ
เอาขนมให้น้องกิน
อึบอึบ
เอาขนมให้น้อง น้องเรียกอะไร
เอาปิดโตให้เลย
เออ เอาขนมให้น้องกิน
380ค่ะ
เขากลัวคน
แน่ๆบอกเลขซะด้วย
380
เออให้ไปเดี๋ยวน้องจะได้เลิกร้อง
เนี่ยเนย
แดงกระตุกมากเลย เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอเค
หนูหายร้องไห้แล้วหนู
โอเคครับหน้าหายแล้วก็หน้าหายอยู่
380เดี๋ยว
เอ้าไอ้แดง
ไปแล้ว
มาแต่เสียง
ไปแล้ว
ทำไมได้ยินเสียง
ไปแล้วเสียงมันดีเลย์มั้ง ตัวไปก่อน
Dancing in my room, swaying my feet, trying to give you love and a kiss on the cheek.
คารามันซันเด
อะไร
อะไรพี่พูดภาษาไอ้นี่กับลูกอยู่
ภาษาอะไร
ภาษาอะไรปะ
ภาษาเกาหลีเรียนมา
ไหนไหนไหน
อ๋อ
ช่วย
ก็มันน่าจะเท
เอี่ยงวะ
อะไร
กาแฟ
เอี่ยงวะเนี่ย
โอ้โห
เออ
เนี่ยนี่กูบอกว่าฝันดี
ไหว อ๋อ
คำว่าโฮโฮ
โอ้โห
ใช่เรียนมาเวลา
มัวซั่วว่ะ
เวลาใครจะไปอ่ะอ้าวจริง
เรียนที่ไหนเรียนที่ไหน
ผมจะบอก ฝันดีครับ
จะไปตีครูเนี่ยเรียนที่ไหนจะไปตีครู
จะไปแจ้งเขาให้ยุบโรงเรียน
สมาสมาเต
ไปซะไปพี่
ไอมอน
เอ้าแดงไม่ยอมลง
เจอกันพรุ่งนี้มอน
แดงไม่ยอมลงจากหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนฮะ
จุ๊บ
สวัสดีครับ
สมาเต
จุ๊บ
โอเคโอ้โห
ตามไม่มั่วน้องเลย
อะไรเนี่ยพี่แบง
ปะเอ๋อบ้านี่อ้าวทำไมแดงไม่ยอมลงจากหลังอ่ะ
บินมับ
ไม่เห็นจะหาย
มับ
ยังอีก
มับ
ยัง
มับ
หายละ
เอาไปหมด
อะไรไม่กอดลูกเลยอ่ะขนาดลูกแกไปแล้วอ่ะ
โอเค
ต้องให้ผมกอดแทน
ไปแล้วสมาเตมาเต
ไปซะไป
โอ้โหจำไว้จะไปบอกฝันดีใครให้บอกอย่างนี้เอาอุตส่าห์เอาภาษาเกาหลีมาสอน ไม่ฟังอีกโอ้สมาเตโอ้โหไปละไอแดงมาชี้อะไรมันหูดับหรือเปล่า
พี่แดงพี่เอาหูดับ
ก็ชี้ให้ดีอีกเอ้ยเวรแท้ๆกูผิดเฉยเลยสมาสมาเต
บอกให้ไปนอน
โอเคเจอกันพรุ่งนี้ไปละ
โอ้กูละจบเลย
มึงกับกูไม่ต่างกันหรอกมันต่างกันที่จุดที่กูยืนว้าวกูปอกมึงได้โดยไม่ต้องคิด มึงจำในชื่อกูไว้ไอ้สัตว์ชื่อกู The Blacklist ไอ้สัตว์